สวัสดีค่ะ พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หนิงก็มีไม้ป่าดีๆค่ะ ที่จะมาแนะนำให้กับ ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามหนิงอยู่ ก็คือต้นมะข่วงหรือต้นกำจัดต้นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือต้นมะข่วงนะคะ หรือกำจัดต้นนะคะ เป็นไม้ยืนต้นเนื้ออ่อนค่ะ ขนาดกลาง แล้วก็เป็นไม้ผลัดใบนะคะ สูงได้ถึงประมาณ 20 เมตรค่ะ นี่นะคะ อาจจะมีหลายท่านยังไม่รู้จักนะคะ ว่าเอ๊ะกำจัดต้นหรือมะข่วงคืออะไรนะคะ หนิงก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ นี่จะเป็นต้นกล้านะคะ มะข่วงหรือกำจัดต้นเนี่ยเป็นไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ เริ่มจะหายากแล้วนะคะ แล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ คือ1ผลของเขาเนี่ยสามารถรับประทานได้นะคะ แล้วก็ ยอดอ่อนสามารถกินได้นะคะ จะให้ผลเนี่ยจะให้รสชาติ เผ็ดร้อนชาลิ้นนะคะ จะคล้ายๆกับมะแขว่นทางเหนือนะคะ มะแขว่นเนี่ยผลเขาจะเล็กนะคะ เล็กๆมากๆเลยนะคะ แต่มะข่วงเนี่ยผลเขาจะใหญ่กว่าเป็นเท่าตัวนะคะอ่ะ อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือผลของมะข่วงนะคะ ที่หนิงปอกเปลือกออกไปแล้วนะคะ ลักษณะ ผลเขาเนี่ยจะออกเป็นพวงนะคะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูรูปนะคะ เขาจะให้เป็นพวงๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ พวงจะมีสีแดงนะคะ ออกชมพูเมื่อเขาแก่แล้วนะคะ นี่หนิงก็เก็บขายแต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ผลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะต้นเนี่ย จะเป็นหนามนะคะ ทั้งต้นเลย นะคะ เป็นหนาม เนี่ยค่ะ จะเป็นหนามแบบนี้เลยนะคะ นี่ นะคะ อันนี้ก็หนิงให้ดู เนี่ยค่ะ จะเป็นหนามแบบนี้เลยนะคะ ผลอ่อนเนี่ยสามารถนำไปแกงนะคะ แล้วผลแก่เนี่ยนอกจากเอามาขยายพันธุ์ได้แล้วเนี่ย เรายังเอาไปเป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงนะคะ พวกน้ำพริกลาบนะคะ ทางภาคเหนือนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้านะคะ ความสูงประมาณ 30 เซนขึ้นค่ะ นี่ นะคะ อันนี้เป็นขนาดถุง นะคะ ต้นกล้าหนิงจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ100 บาทค่ะ ค่าจัดส่งจะอยู่ที่ ค่าจัดส่งเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทค่ะ นี่นะคะ เป็นไม้ป่าที่ค่อนข้างหายากนะคะ แล้วก็ ใกล้จะสูญพันธุ์นั่นเองนะคะ หนิงมีทั้งมะข่วงและมะแขว่นนะคะ แต่มะแขว่นตอนนี้หมดแล้วนะคะ เหลือแต่มะข่วง คือเนี่ยค่ะ เม็ดของเขาเนี่ย เราบี้ออกมาเนี่ย มันจะมีน้ำมันนะคะ เม็ดเขาจะอยู่ด้านใน เนี่ย หนิงเคยทำคลิปมะข่วงมะแขวนนะคะ ไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคลิปมากนะคะ วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ เพาะต้นกล้า นี่ค่ะ กลิ่นฉุนนะคะกลิ่นฉุนเหมือน หรือเขาเรียกว่าอะไรอะหม่าล่าเมืองไทยอะค่ะ นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ รสชาติเผ็ดร้อนชาลิ้นสุดๆไปเลยนะคะ นี่ อันนี้คือมะข่วงหรือกำจัดต้นนั่นเองนะคะ เป็นไม้ป่าหายากอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ควร สะสมไว้นะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่มีแก่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ สามารถ ปลูกได้ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ของหนิงเลยก็ได้ 0923926598 ค่ะ เป็นเบอร์ของหนิงเอง แล้วก็เบอร์โทรเนี้ยถ้าเมมก็จะขึ้นไลน์นะคะ หรือเพื่อนๆจะแอด ID ไลน์เข้ามาก็ NINGPC 2013 ค่ะ นะคะ มีลูกค้าหนิงหลายท่านนะคะ คือโดนหลอก นะคะ <laughs> คือว่าเอาไอ้เจ้ามะข่วงเนี่ยไปสวมเป็นมะแขวนนะคะ เพราะอะไรถึงโดนสวมง่าย คือ 1 กลิ่นเขาจะคล้ายกับมะแขวน รสชาติก็คล้ายกันมากนะคะ แต่ลักษณะต้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะอ่ะ อันนี้คือมะข่วงสังเกตดูให้ดีๆนะคะ เนี่ยยอดของเขาเนี่ยจะเป็นสีแดงก้านสีแดงนะคะ เนี่ย นี่ แล้วส่วนใบเขาจะหยักสั้นนะคะ นี่ค่ะ ใบจะหยักสั้นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวส่วนตัวมะแขวนเดี๋ยวหนิงจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นก้าที่เราคัดออกไว้ นี่ ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าก้านเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ ใบก็จะเป็นใบยาวแหลมนะคะ นี่ค่ะ ใบยาวแหลมนะคะ จะไม่เหมือนกันเลยเปรียบเทียบกันค่ะ นี่ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ไม่รู้เนี่ยจะโดนหลอกกันเยอะมากนะคะ ระหว่างมะแขวนกับมะข่วง เพราะว่า ต้นเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่กลิ่นและรสชาติเหมือนกันค่ะ เหมือนกันมาก เผ็ดร้อนนะคะ หนิงก็ชอบเอามาใส่แกงกินบ่อยๆนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวหนิงจะให้ดูเมล็ดนะคะ อันนี้จะเป็น ตะกร้าหนิงเพาะเมล็ดมะข่วง เอ้ย มะแขวนไว้นะคะ เพิ่งจะลงเพาะไป เดี๋ยวหนิงจะให้ดูเมล็ดของเขาค่ะ นี่ เมล็ด เล็กมากเห็นไหมคะ นี่ เล็กจิ๋วๆเลยนะคะ อันนี้คือมะแขวน ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ มะข่วง เห็นไหมคะ คนละเรื่องเลยนะคะ แต่รสชาติกลิ่นเหมือนกันมากค่ะ เลยทำให้ลูกค้าหลายท่านโดนหลอกนะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้นกล้ามะข่วงนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกค่ะ นี่นะคะ ผลอ่อนกินได้นะคะ ผลแก่เนี่ยตำพริกแกงนะคะ แล้วยอดกินได้ค่ะ ใบอ่อนกินได้ค่ะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ